โลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและปั่นป่วนไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันจึงยากที่จะเผชิญโลกนี้ในฐานะผู้ใหญ่ แต่ลองนึกภาพดูว่า การเป็นเด็กที่พยายามหาทางของตนเองในทุกวันนี้จะเป็นอย่างไร ในฐานะพันธกิจ เราต้องการช่วยให้คนรุ่นต่อไป หยั่งรากชีวิตของพวกเขาในความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงของพระกิตติคุณ และเตรียมพวกเขาให้พร้อมในการออกไปเผชิญโลกด้วยการนำทางจากพระคัมภีร์ นอกจากนี้เราต้องการเตรียมพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าและพี่เลี้ยงฝ่ายจิตวิญญาณ เพื่อส่งต่อมรดกแห่งความเชื่อให้กับลูกหลานนั้นเป็นที่รัก ปีนี้เราจึงผลิตสื่อและโครงการต่างๆ ที่ช่วยให้เด็กๆมีส่วนร่วมกับพระคำของพระเจ้า เพื่อจะได้รู้จักพระคริสต์และให้พระองค์ทรงนำพวกเขา นอกจากนี้เรายังช่วยเหลือผู้ปกครอง เพื่อเป็นแบบอย่างกับลูกๆในการมีส่วนร่วมกับพระคัมภีร์ เราจะอธิษฐานเผื่อคนรุ่นต่อไป ให้พวกเขารู้จักพระเจ้าและจำเริญขึ้นในพระคริสต์ เราสามารถทำสิ่งนี้ด้วยกัน คุณอยากมีส่วนร่วมกับเราไหม เราจะบอกแก่คนรุ่นต่อมาถึงบรรดาพระราชกิจอันสมควรแก่การสรรเสริญขององค์พระผู้เป็นเจ้า